เอาละครับผมเรามาอยู่ใน อี พี ที่สามกันแล้วนะครับสำหรับปวดหัวคล้ายจะเป็นลมในโหมดสุ่ม perk นะครับมาดูกันดีกว่าว่า killer ตัวต่อไปที่เราจะได้เล่นนั่นก็คือตัวอะไรเราไปเลย และตัวที่ออกก็คือเดโมเหรอ โอเคมาเดโมกอร์กอนได้เวลาที่เราต้องไปลุยกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าเดโมกอร์กอนที่น่ารักของเรา โอเคร้านแก๊สเฮเว่นชิวๆครับด่านนี้ ด่านนี้เล่นไม่ยากแต่ก็ ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ มาปุ๊บวางหลุมวางหลุม วางหลุมโอเค โอ้โหมีโนวันมีบาร์บีคิวสวย มีทั้งโนวันมีทั้งบาร์บีคิวเลย แล้ว perk ทางซ้ายนี่ไร้สาระ perk ไอ้ล่างสุดนี่ผมยังไม่ชัวร์นะว่ามันทำอะไรได้เดี๋ยวผมดูย้อนหลังให้ โอเค อันอันล่างสุดนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเฮ้ยมีคนวิ่งไปทางซ้ายครับ เออสวัสดีครับสุดหล่อ สวัสดีครับฟู สวัสดีครับโอ้โดดเลยเหรอ หลอกไฟ คม โบ๊ะไปก่อนหนึ่งที โอเค โทเทมระเบิดแต่โทเทมนี้มันไม่ค่อยมีผลมากนะครับมันแค่โทเทมถ้าระเบิดไปเราจะเห็นออร่าของเซอร์แค่นั้นเองนะฮะ โอเค สวยคม เราก็อุ้มเลยครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะแขวนตรงนี้เลย อ่าแขวนเลยครับแล้วเราดูออร่า ปึ๊บออร่าอ่าโอ้โหอยู่ไกลมากครับ อยู่ค่อนข้างไกล เนี่ยอยู่ข้างหน้าคนหนึ่ง เนี่ยอยู่ข้างหน้าคนหนึ่ง แล้วก็อยู่ตรงบ้านใหญ่ครับเท่าที่ออร่าเราเห็นนะ โอเคเรามาตรงนี้ครับ สวัสดีครับผมเควินติน อุ้ยโอ้โหไม่ทันเข้าไม้ไม่ทันเหรอวะ สวัสดีครับเควินตินห่วงไม้เกินห่วงไม้เกินเพื่อน เฮ้ย timing นี้ผมอยากลองอะไรวะ timing นี้ต้องมีคนไปช่วยครับ นั่นไงมาแล้วสองคนเลยเหรอ และ timing นี้มาไง มาไง นี่ไง มาช่วยก็โดนไปดิ อืมโดนไปทีนึงเจ็บฟรี ผมเอาเยอะเลยเดี๋ย ผมเอาเยอะเลย ยังไง ยังไงครับมิเคลล่า อุ้ยโอ้โหโยกสุดเลยเหรอ โยกสุดเลยเหรอเพื่อน โอเคสวย อุ้ยโอ้โหไม่โดน บาแล้วแย่แล้ว บอกเลยว่าแย่แล้ว อ๋อพังไม้แล้วกรีดครับเห็นออร่า ก็นึกว่า perk อะไรอะ โอเค เฮ้ยขวามือมีคนนั่นน่ะ หยุดเลยหยุดเลย หยุดเลยคุณยุ่งอะไรกับคนคุณยุ่งอะไรกับของผม แม่คุณมายุ่งอะไรของของผม ตียัดออกมาก่อน โอเคไม่มีจะได้แขวนตรงนี้ฮะ แขวนตรงนี้เราก็ดูออร่าว่าเซอร์อยู่ตรงไหนกันบ้าง อยู่บ้านใหญ่อยู่หน้าบ้านใหญ่สองแล้วก็ขวาขวาคนนึงฮะ โอเค เรายังมีโนวันอยู่นะ perk พลิกเกมเราอะ เราไม่ต้องรีบครับ วางหลุมปุ๊บ เราก็กระทืบโบ๊ะโบ๊ะ โอเค ผมจะลองอะไรหน่อยลองมุดมาตรงนี้ อันแน่ อันแน่ สวัสดีครับมิเคล่า เอ ล ดี เอล สี่ จี plus เอล ดี เกินไปละคนเนี้ย ในวงการนี้มีผม เอล ดี ให้คนเดียวพอ เข้าใจกูไหมโอ้โหแม่งเอ้ยเอาปล่อยตายเลย ทำไมทำงั้นนะ นี่ไงบอกมันต้องมีสักอันแหละที่โดนโอเคปล่อยตายเลย เซอร์เขาก็ไม่ชอบอะดิ ทำไมทำอย่างนี้เซอร์บอกว่าผมไม่โอเค พับเลยไหม ไม่พับเลยเหรอ หลอกไฟ ข้ามหน้าต่างระดับหมอลำ โอเค เฮ้ย กักไม้ขนาดนั้นเลยเหรอ กักไม้ขนาดนั้นเลยเหรอมิเคล่า มิเคล่าก็อีโก้หนาเกิน ปล่อยตายไปแล้วคนหนึ่งผมไม่สนนะ การที่คุณปล่อยตายเท่ากับร่างกายคุณอ่อนแอเองนะแล้วเพื่อนไม่ไม่ไปช่วยเหรอวะ อ่าบาร์บีโออยู่ตรงนั้นสองคนเลยครับ บาร์บีคิวเห็นนะอยู่นั้นสองคนเลยแล้วก็มุดไปเลยครับผม จุ่มสองเลยเหรอ ซัดเลยซัดเลย อยู่ตรงนี้อีกคนนึง อ่าโอเคเห็นละ ทำตัว taste ดีอยู่ตรงนี้ครับ เห็นตำแหน่งหมดทุกคนนะเด เห็นตำแหน่งหมดทุกคนนะเด นี่ไงขวดหลังไปทีนึง ไล่มันๆครับรู้สึกว่าโนวันน่าจะไม่ได้ใช้แล้วดูทรง โนวันน่าจะไม่ได้ใช้ละ โอเคผมคลิกขวาเพื่อบีบพื้นที่ไม่ให้เขาเข้าไม้ได้นะครับ ให้เขามาวิ่งวนอยู่กับที่แล้วก็ซัดเลย ไม่มีหรอกตายยงตายยากไร้สาระงือ โบ๊ะ มีคนกรีดเกลือดอะไรไหมไม่มีนะโอเคเดี๋ยวเราแขวนเลยครับ เอาปล่อยตายอีกแล้วเหรอโอ้โหเซ็งเลย อะไรกันครับเนี่ย ตรงนี้มีบูนเหรอเสียงอยู่ทางซ้ายมือเราเลยเมื่อกี้ โอเคมีคนกำลังไปช่วยครับขอให้เขาช่วยกันบ้างเถอะ อืม เฮ้ยแต่เหมือนไม่ช่วยว่ะ เหมือนไม่ช่วยว่ะเหมือนเมื่อกี้อยู่ตรงข้างหน้าตรงเครื่องนั้นอะ เหมือนไม่ช่วยนะฮะเหมือนเขาเหมือนเขาจะวิ่งไปแล้วเขาหยุดเท่าที่ออร่าเราเห็นนะ ไหนวะ เนี่ยเหมือนเห็นมันหยุดแถวๆเนี่ย นี่ไงรอยเท้า โอเคช่วยละ โอเคผมจะไปไล่ได้มันไม่เจ็บด้วยนะ ไม่เจ็บหรออุ้ยนี่ไงหัวมงหินไปทีนึงไม่น่าใจร้อนเลย เอ้าไปไหนละโอเค มานี่ดิ แล้วมิเคลล่ามันไม่โอเคเหรอ ที่นี่ไม่ยอมมาช่วยตั้งนาน ซัดเลยไง ซัดเลยไง แล้วเพื่อนโยนใส่แล้วมั้งเนี่ย เพื่อนโยนใส่แล้วมั้งเนี่ย กรีดการ์ดสมาร์ทด็อก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหกะจุกเด็กเลยดิ อาจจะต้องไล่อะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเบบี สวัสดีครับเบบี ห้องวีไหม ไปเลยห้องวี ห้องระดับ วี ไอ พี ระดับผู้บริหารเลยอะเนี่ย ลงไปเลย ห้องระดับ วี ไอ พี มิเคลล่าไปชี้หน้าเพื่อนเลย อ่าโอเคอยู่นั้นสองคนครับเห็นละตำแหน่งสองคนเลย อยู่ตรงหลุมตรงนั้นเรามีหลุมพอดีครับเรามุดไปเลย มุดมาเลย มุดปุ๊บเห็นออร่าปั๊บ แล้วเจอเลยเป็นมิเคล่า มิเคล่าจูกันหน่อย จูกันหน่อย อุ้ยโอ้โห stun ผมได้ยังไง คุณเวอร์ละนี่ไงกรีดครับผมกรีดเราเห็นออร่านะพังไม้ เขาเรียกว่า perk เปิดกรอบ perk เปิดกรอบคมๆมันจะปั่นไฟครบห้าเครื่องป่ะน้องๆคิดว่า โอเคคลิกขวาเพื่อไม่ให้เขาฉีกครับให้เขาวิ่งวนอยู่กับที่ สุดท้ายคุณก็จะโดนผมตีอยู่ดีครับผม ไอ้ตรงข้างหน้านะถ้าจำถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะล้มไม้ไปแล้วนะ ดักหน้าเลย เฮ้ย ไม้ไม่แตกอ่ะ เอ้ย กรีดอีกครับผมกรีดการ์ดสมาร์ทด็อก กรีดการ์ดสมาร์ทด็อกฮาร์ด ก้าวข้ามความเจ็บปวดและรวดร้าวไปหนึ่ง step สวัสดีครับ baby ไม่มีหรอกมั้งตายงตายยากอ่ะใช่ป่ะ นี่ มอบเลยแล้วกันพี่เคลล่าบอกก็ ก็ย่อให้เลยแล้วกัน โอเคตรงนี้มีเสาครับผม มีเสาแขวนเสร็จปุ๊บก็ดูออร่าครับ ดูออร่าโอเคมีคนอยู่ไกลๆแต่ว่าเห็นคนบนเนินด้วย เห็นคนบนเนินเหมือนกันนะ ไปขอบ map ไปทำอะไรอยู่ขอบ map อะไม่ก็ ไปหาคนไกลๆดีกว่า บาร์บีคิวเราก็มีไงประเด็น บาร์บีคิวเราก็มีไง มาทำอะไรอยู่ขอบ map ครับ มาทำอะไรขอบ map ครับ มาทำอะไรอยู่ขอบ map ครับน้องเจน น้องเจนโรมิโอ เสาหักไปแล้วอันนี้ โหแต่เสาอยู่ไกลพอสมควรอยู่นะเนี่ยเป็นเล่นไปฮะ เอ้ยดิ้นอย่าอย่าแรงอย่าแรงเยอะอย่าแรงเยอะ อย่าแรงเยอะหลุดปะเนี่ยเอออ่ะโอเคปึ๊บ โอเคแล้วเห็นครับผมบาร์บีคิวผมก็บวกพริกสดยี่สิบห้าเม็ดนะเด้บาร์บีคิวพี่ก็บวกพริกสดนะเด้ไอ้นี่รู้ตัวละว่าผมเห็น รู้ตัวละแล้วผมมาดักเลยดักลายเลย นี่ไงสับขาซอยขาจึกจึกซอยขาจึกจึก ว้าว อุ้ยไม่โดน นั่นมันป่าแป้งเย็นผมไอ้นี่ป่าแป้งเย็นผม ป่าแป้งเย็นผมผมเห็นผมเห็นมันอยู่นะผมเห็นออร่ามันอยู่นะ อ่ะแน่ฉีกไปลายนั้นเหรอ หลอกไฟว่าจะไปทางนู้น ไปเพื่อน ทำดีที่สุดละ มันจะบอกว่าผมแฮกเปล่าวะ เนี่ยเรามีบาร์บีคิวบวกพริกสดยี่สิบห้าเม็ดนะเดไปเพื่อนไป see you next game เพื่อนทำดีละ มันมีบาร์บีคิววะดิรู้ปะเนี่ย ตานี้เราจะโดนด่าอีกไหมฮะน้องๆคิดว่า แต่ผมไม่รู้สึกว่าไม่ได้เวอร์เหมือนเกมที่แล้วนะไอ้เกมไอ้หย่อยอะอันนั้นเวอร์เกินอันนั้นคือแบบคือ timing อะไรทุกอย่างมันดีไปหมดอะเดแล้วก็เรียบร้อยครับนี่ครับเรามีทั้งมุดเห็นออร่าแล้วก็มีทั้งบาร์บีคิวด้วยโอ้โหอ่านออร่าถือว่าโหดอยู่นะเออเนี่ยทั้งบาร์บีคิวทั้งไอ้ perk ฟาดด้วยเนี่ยของ Skull Merchant เนี่ยเวลาเราพังไม้เราจะเห็นคนที่อยู่ในระยะใกล้ๆอีกห้าวินะเออผมว่าเป็น perk ที่ดีนะเนี่ย perk นี้ก็ไม่ได้แย่เลยครับแล้วผมเอา add-on ตึงมาด้วยไงก็เป็นเรื่องเลยทีนี้เป็นไงครับน้องๆสำหรับเจ้าเดโมกอร์กอนคืออาจจะเกมไวไปหน่อยนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้เล่นเป็น killer ตัวไหนไปดูกันเลยครับผม let's go มาครับผมเกมที่สองฮะ มาสุ่มกันต่อเหมือนเดิม เราจะได้เป็น killer ตัวไหนแต่มันไม่ออกตัวซ้ำเลยนะ ออกตัวซ้ำเราจะหมุนใหม่นะครับ ปึ๊บ The Wraith โอเคกำจัดออกไปครับ เพราะว่าเราเล่นไปแล้วนะฮะ The Wraith เรากำจัดออกไปเลยแล้วเราหมุนต่อครับผม และตัวที่ได้ก็คือโอ้โห The Plague เฮ้ยตึงนะแต่อยู่ข้างๆ Ghostface เลยว่ะโอเคมาครับ The Plague ครับผม let's go โอ้โหวอร์ดวุ่นวายเหรอ โอ้โหกันตันเอ้ยตันติด No One ได้อยู่นะ ได้อยู่ปะวะ ไม่รู้ว่าได้ไหม โอเคอ้วกไว้ก่อนแล้วกัน อ้วกใส่เครื่องครับเรื่องปกติ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูเครื่องนู้นนะฮะ ตรงนั้นเป็นเมตรอะไรอะเมตรเทพเลยเหรอใช่ป่าวะ อืมไม่ใช่สี่แถวโอเคสวัสดีครับเจฟ เจฟใช้ perk อะไรอ่ะ อืมสเปรย์สเปรย์อัด ผมสเปรย์อัด อื มอืม ผมเอาสุดผมเอาสุดผมเอาสุด ยังอีกเหรอ ยังไม่โอเคติดแล้ว ซัดเลยสเต็ปวิ่งวนวิ่งวนอยู่กับที่อ่ะเพื่อน โอเคมี perk ทางขวาครับอ่านออร่าได้แต่ว่า มันต้องแบบ เขาเรียกว่ามันต้องอะไรอ่ะมันต้องกดไม่โดน skill check ป่ะ เครื่องสองเครื่องนี้ยังไม่ถูกปั่นอันนี้ไงเห็นไหมเห็นออร่าครับ มันต้องกดแบบไม่โดน skill check อ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆด้วยนะข้างหลังเครื่อง ผมขอกระทืบเครื่องก่อน แต่จริงๆผมเห็นนะเนี่ยแวบๆเลย หัวมันขาวเกินนะดิ โอเค ปล่อยให้ติดอ้วกไปก่อนครับมีรอยเท้า มีรอยเท้ากำลังตรงไปน่าจะไปช่วยไม่เป็นไรถ้าปล่อยเขาช่วยเลยก็ได้ครับเขาจะได้ติดอ้วกทั่วถึงกันนะ เราลองมาดูเครื่องนี้ เครื่องนี้โอเคเอด้าสวัสดีครับผม เดี๋ยวเรากระทืบเครื่องเลย มาดูกันดีกว่าว่าเอด้าเขาจะอยากปั่นเขาจะอยากติดอ้วกหรือเปล่าแต่เราจะไปดูเครื่องนู้นครับ เฮ้ยล้างเลยเหรอมีคนล้างแล้วฮะ สวัสดีเราอยู่ทางนี้ เราอยู่ทางนี้ แต่เขายังไม่ติดอ้วกแบบอ้วกเจ็บอะ เพราะว่าผมยัดเลยก็ได้นะเพราะว่าเรามีตันติดโนวันอยู่จากนั้นเราก็เล่นเชิงกับเขาเอา โอเค ตันติดโนวันแล้วกันตันไง แล้วกันตันไง แล้วกันตันด้วยไง ประเด็นคือ combo ยังโหดนะครับนั้นๆ โอเค สวย อ่าตอนนี้มีคนทำให้เราเห็นออร่านะ ไม่รู้ว่าใครผมพยายามมองที่เครื่องอยู่ เดี๋ยวผมแขวนตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปคุมโอ้โหกำลังจะบอกเลยว่าไปคุมเครื่องนั้นในเวน โอเคเจอครับ เมื่อกี้เดินไปทาง แล้วฉีกออกเหรอฉีกออกเหรอเดินไปดักเลยครับคุณจะฉีกไปไหน เอาไปดีๆคุณจะฉีกไปไหน คุณจะฉีกไปไหนฮะเอ้ยข้างหน้ามีอีกคนนึง มันไปล้างไง มันไปล้างซะด้วยไง โอเค เดี๋ยวเราจะแขวนเลยสองคน มันกำลังวิ่งไปช่วยอะเนี่ย เราเห็นนะ ไหนวะ สวัสดีครับเบบีสวัสดีครับเบบี อืมอืมสเปรย์สเปรย์เลยสเปรย์สเปรดจัตติ้งแก๊ส อือหืออือหือติดอ้วกฟรีอีสปอร์ตไปดิน้อง ติดอ้วกฟรีอีสปอร์ตไปดิ โอเค แขวนชิวๆแขวนตรงนี้ต่อครับ เอ้ยเอ้ยมีคนมีคนขวามือเราเขาอ้วกนะอ้วกออร่านะ อ้วกออร่าดิน้อง อ้วกออร่าดิน้อง <laughs> อ้วกออร่าพี่ก็ตึงอ้วกออร่าพี่ก็ตึงพูดแต่ add-on แม่งตึงจริงว่ะ add-on อ้วกออร่าได้แม่งตึงจริงว่ะ โอเค ไม่ต้องเล่น แต่เราแขวนตรงนี้เลยครับ แน่นอนว่าเขาไม่น่าจะมีบิดเบือนเนาะ timing นี่ต้องมีคนไปช่วยครับ timing ต้องมีคนไปแล้วมีครับกำลังอ้วกพอดีเลยกำลังอ้วกพอดีเลย <laughs> สวัสดีครับ แต่ add-on แดงอ่ะของของตัวนี้มันเวอร์จริงครับมันมันโหดจริง add-on แดงของไอ้ตัวเนี้ย ดัก ดักใคร เฮ้ย แล้วกูเห็นออร่าไง เห็นออร่าไง อันนี้ใครมาล้างอ้วกไว้ไม่รู้ครับแต่ที่เรารู้ผมได้อ้วกแดงใช้ไง อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ในบ้านใหญ่ปะเพียบเลยฮะ แล้วแขวนฟรี แขวนฟรีอ่าเห็นนะเห็นนะ Where are you going Where are you going bro ไอ้นี่ใครวะน่ะ ไอ้เจฟเหรอ มันจะมาทำอะไรแถวเนี้ยมันจะมาล้างอ้วกเหรอ เรายังมีอ้วกแดงอยู่นะฮะ อืม มอบเลยอะไรวะเนี่ย add-on เรามันตึงไปเหรอ add-on เรามันตึงไปเซอร์มันก็เลยหมดใจโยโย่ อุ้ยสายมือเสียงเครื่องแรงอยู่นะ อ่า อ่า อ้วกแดงมันแรงนิทาดีใครเขาให้ล้างกันนะเจออ้วกอ่ะ อ้วกแดงมันก็แรงนิทา เรียบร้อยแขวนยับยับแขวนยับยับ มีการช่วยเกิดขึ้นโอเคคนนั้นติดอ้วกแล้วสวย สวย แล้วผมไปกินอ้วกแดงต่อ เจอเจอตัวอ้วกส่วนมากเขาจะไม่ค่อยกินกันนะครับ อ่ามีการไปล้างตรงนู้นครับตรงบ่อตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมไปดูตรงบ่อตรงนู้นเลย อืมบังอาจมาล้างอ้วกอย่างนั้นเหรอ บ่อตรงเฮ้ยเสียงเฮ้ยเสียงไอข้างบน เสียงไอข้างบน เอ้ย ทำไมไม่เจ็บอ่ะ อ๋อมันแสดงมันเดินมันมันเดินมันเดินเก็บลายครับ นี่ไง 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 timing นี้ต้องมีคนไปช่วยแล้วมีจริงอะเด้ มีจริงอะเด้ ยิงแบบพี พีรัตอุ้ยไม่โดนไอ้คนนี้อยู่ไหน มานี่มานี่มานี่ไปล้างเหรอเมื่อกี้ไปล้างเหรอ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มผมยาวพราวเสน่ห์ อ่ะได้ไอ้นี่เล่นแง่กูบนอะไรเนี่ย แล้วอ้วกแดงกูหมด อ้วกแดงกูหมด วิ่งไปอะไรไหนวะ อ่าเรียบร้อยนะอย่างงี้เรียบร้อยนะเก็บบัตรลัดชิวๆนะ เฮ้ย combo ด้วยเหรอ combo เมตรด้วยเหรอ combo combo เหรอเพื่อน เอด้าหายติดอ้วกครับนั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าเขาไปล้างยังไงล่ะน้องๆโอเคมีเสาไหมตรงนี้เสาไม่มีก็มาแขวนตรงเมสนี้แล้วกัน โอเค แล้วเราไปเก็บอ้วกแดงต่อ เพลินๆครับ เอ้ยข้างหน้า อ่าข้างหน้ามีคนล้างนะเขาเห็นนะเตง เขาเห็นนะเตงไปไหนเตงเขาเห็นนะ เขาเห็นนะ เขาเห็นนะครับ ฝั่งซ้ายมือเรามันมีไม้อยู่นะฮะ โอ้โหมันติดอะดิ จุกลายไหนวะเนี่ย ฉีกเหรอ ฉีกออกไม่ต้องประจบหรอก โอ้ยคมๆครับหยอดเข้าหลังอุ้มเลย อุ้มเลยไม่สน ไม่มีการสนใจใยดีแล้วทั้งนั้นเดี๋ยวเราแขวนตรงนี้เลยครับ เก็บสามผมถือว่าผมชนะละ โอเค แขวนครับผม อ่าแล้วเก็บพวกแดงต่อเอาดิ จุกพวกแดงได้ก็เก่งเกินมนุษย์มนา โอเค อ่า เครื่องตรงนี้เสร็จเหรอ ผมว่าอาจจะไปปั่นเครื่องนู้นต่อปะ เป็นไปได้ทั้งทฤษฎีไม่รู้ว่า สูงแค่ไหน แต่เดี๋ยวเราไปกระทืบเครื่องก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็มีรอยปั่นนะเนี่ยเป็นเล่นไป เซอร์ปั่นได้สองเครื่องนะถือว่าไม่แย่ ผมว่าผมก็ไล่ดุอยู่อะ timing นี้ต้องมีคนไปช่วยแล้วจริงๆ เอ้าปล่อยตายแล้วครับ ปล่อยตายซะแล้ว ผมลองขึ้นไปเช็ค ผมวิ่งวนบ้านใหญ่ก่อนแล้วกันเผื่อจะเจอหลุมนะฮะ โอเคไม่เห็นนะครับ หาหลุมไม่เจอเห็นใจเถอะนะ โอเค เจอ แล้วทืบหลุมปิดเลยเดี๋ยวเราไปอ้วกใส่ประตูเอาไว้ครับ เฮ้ยรอยเท้ารอยเท้าน้องๆทุกคน เนี่ยเห็นไหมรอยเท้าเป็นขีดๆแดงๆเนี่ย นั่นแปลว่าอะไรครับ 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 มันใช่หรือเปล่า รอยเท้าขีดขีดแดงๆมันใช่หรือเปล่า แล้วผมลื้อหาเลยครับ ถึงผมไม่ใช่คนจีนแต่ผมก็ชอบลื้อนะครับ โอเค ผมไม่รู้ว่าอยู่ในตู้หรือเปล่าผมอ้วกใส่ตู้แม่งไว้ก่อนแล้วกันโอเคจากนั้นเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปอ่าติดอ้วกอ้วกมันเขียวขึ้นมาแปลว่าอะไรครับ อ้วกมันเขียวขึ้นมาแปลว่าอะไรครับมีโอนออกจากตู้งา มีโอนออกจากตู้งา แล้วผมสเปซเลยสเปซเลย สเปตติ้งแก๊สสเปตติ้งแก๊สสเปรย์ ผมจะเอาให้ติดอ้วกเลย ผมเอาให้ติดอ้วกเลย น้องเอด้าเอาเรียบร้อยอ้วกออร่าขึ้นแล้ว ออร่าขึ้นก็ลาก่อนครับผม เฮ้ย ตึงว่ะเซอร์ไม่มี perk meta แล้วแบบเรา chill ดีว่ะนี่ไงหญิงก็โหลกไปทีนึง
Dingia Asapome.
อาซากุเมะ เฮือ โบะ ตัวอ้วกนี่ add-on มันดีครับคือตัวไหนที่แบบ add-on ดีมากๆผมว่าไอตัวอ้วกเนี่ยแหละ add-on มันดีมากๆเลยคือแบบอ้วกมันออร่าคือขอให้ติดอ้วกแค่นั้นแหละถ้าเกิดติดอ้วกแล้วคือเป็นเรื่องเลยอะแล้วเซอร์คือโอ้โหเซอร์ผมว่าไม่มีใครมี perk ดีๆเลยอะเอาจริงๆคือ perk heal เฮลอะไรพวกนี้ไม่ได้ใช้ครับเจออ้วกอะไม่ได้ใช้เลยเป็นไงครับผมน้องๆสำหรับฆาตกรของเราสองตัวในวันนี้อิ่มจุใจวัยรุ่นอเมริกาไหมครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมกด subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเปิดแจ้งเตือนให้กับคลิปผมนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ